สวัสดีครับ พี่โอนิติเทพคุณครับโอเคนิติเทพโอเคแฟนคลับครับ คลิปนี้พี่โอบันทึกในวันแม่แห่งชาติปี 2566 นะครับ 12 สิงหาคม ก็ขอถือโอกาสสุขสันต์วันแม่ทุกท่านด้วยนะครับ ขอให้มีความสุขทั้งคุณผู้ชมและคุณแม่ ขอให้รักกันนานๆ อยู่ด้วยกันนานๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแม่ประเภทไหนแม่ทุกชนิด แม่อะไรก็แล้วแต่ขอให้มีความสุขตลอดปีตลอดไปนะครับ และวันแม่วันที่ 12 สิงหาก็เป็นวันสำคัญของพี่โอด้วยก็คือวันที่พี่โอมีพัฒนาการมีชื่อลงในนิตยสารบิลบอร์ดเป็นครั้งแรกเมื่อประมาณเกือบ 20 ปีที่แล้วกว่า 20 ปีที่แล้ว <laughs> ครับ มันก็เลยทำให้พี่โอเป็นคนช่างพูด ช่างเจรจาจนถึงทุกวันนี้แหละครับ และคลิปนี้เราก็จะคุยกันถึงหนังที่ ดีมาก นี่เรื่องนี้คุยไปแล้ว พี่โอขึ้นโปสเตอร์ไว้ 2 รูปนะครับ จริงๆแล้วอยากขึ้นโปสเตอร์อีกรูปหนึ่งก็คือ เราจะคุยกันเรื่อง One and Only ผลงานของหวังอี้ป๋อ เป็นเรื่องที่ 3 ของปีนี้ เรื่องที่แล้วเราคุยกันไปโค่นคมพยัคฆ์นะครับ คู่กับเหลียงเฉาเว่ยแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่เพิ่งคุยไปก็คือปฏิบัติการเจ้าเวหาหรือชื่อภาษาอังกฤษว่า Born to Fly นี่เป็นหนังหวังอี้ป๋อเรื่องที่ 3 ภายในเวลาไม่กี่เดือนเท่านั้นเอง เพราะว่ารู้สึกว่าโค่นคมพยัคฆ์ก็จะไม่ใช่ต้นปีด้วยนะครับ ก็คนอะไรแสดงหนังได้ถี่ยิบขนาดนี้ และหนังเรื่องนี้ก็เป็นหนังที่ดีมาก ถ้าที่จริงพี่โออยากจะเอาปฏิบัติการเจ้าเวหามาขึ้นเป็นโปสเตอร์คู่กันนะ และ <laughs> แต่ว่าเนื่องจากว่าสัปดาห์นี้หนังเข้าวันที่ 10 สิงหาคมนะครับ มีเข้าด้วยกัน 4 เรื่องก็คือเรื่องนี้เรื่องนี้ พี่โอดูเรื่องนี้แล้วชอบมาก อยากดูซ้ำ และอยากสนับสนุนเนื่องจากว่าหนังเรื่องนี้คนดูน้อยนะครับ ในเว็บของชมรมวิจารณ์บันเทิงและ Box Office Thailand เนี่ย ก็มีรายได้ที่ค่อนข้างต่ำไปนิดนึง พี่โอก็เลยอยากช่วยเอาโปสเตอร์มาขึ้น บอกว่า 2 เรื่องนี้ดูได้เลย เรื่องนี้ดูแล้วดูก่อน ดู <laughs> อยู่ให้คะแนนไป 9 เต็ม 10พี่โอคิดว่านี่น่าจะเป็นหนังที่ดีที่สุดในรอบสัปดาห์และมอนโดของพี่มะเดี่ยวชูเกียรติศักดิ์วีรกุล ปรากฏว่า พอดูเรื่องนี้แล้วเนี่ยหลังจากนี้ไปดูหนังอินเดียอีกเรื่องนึงนะ คือเรื่องOh My God ภาค 2เรื่องนั้นพี่โอก็ชอบให้ 8 เต็ม 10 เท่ากับว่าโอ้โห พี่โอได้ดูหนังดี 2 เรื่องติดกันแล้วในสัปดาห์นี้ หลังจากดูหนังอินเดียจบที่เมเจอร์สุขุมวิทมาดูเรื่องนี้ต่อที่พรอมนาซีเนเพล็กซ์นะครับ ขอบคุณเมเจอร์ซีเนเพล็กซ์ด้วยสำหรับการเอื้อเฟื้อให้พี่โอได้ทำคลิปสะดวกนะครับทุกสาขาเลยไม่ว่าจะเป็นพรอมนาหรือสุขุมวิทและบอลิวูดบางกอก ค่ายหนังทุกค่ายนะครับขอบคุณไปหมดเลยเผื่อว่า พูดจะตกหล่นใครไปนะครับก็มาดูเรื่องนี้รอบเย็นรอบค่ำ ปรากฏว่าพี่โอชอบมากชอบสุดๆชอบยิ่งกว่าเรื่องนี้ชอบยิ่งกว่าหนังอินเดียอีกพี่โอให้เรื่องนี้10เต็มโดยไม่มีเงื่อนไขไม่มีข้อแม้ไม่มีอะไรไม่ถูกใจถึงสิ่งที่จะไม่ถูกใจอาจจะมีเล็กๆน้อยๆแต่พอดูจบแล้วอ่ะมันล้างไปหมดเลยพี่โอดูอย่างเรื่องนี้อย่างมีความสุขอิ่มเอมจนถึงขั้นที่มาบอกกับทุกคนได้ว่ามาบอกกับคุณผู้ชมเลยว่า นี่เป็นครั้งแรกที่พี่โอดูหนังใหม่ในรอบสัปดาห์แล้วมีหนังที่อยากดูซ้ำถึง2เรื่องก็คือเรื่องนี้กับเรื่องนี้นะครับแล้วก็เป็นเรื่องแปลกประหลาดมากที่หนังในสัปดาห์เดียวกันเข้าแล้วพี่โอให้คะแนน8 9 10คือ8ขึ้นไป3เรื่องนี้ถือว่ายากมากอย่างน้อยก็ต้องมี7มีอะไรบ้างนี่ยังเหลืออีกเรื่องที่ยังไม่ได้ดูคือเรื่อง Side by Side นะครับเขาออกเสียงภาษาญี่ปุ่นอย่างนั้น Side by Side ของญี่ปุ่นหาดูยากเดี๋ยวจบคุยคลิปนี้แล้วพี่โอจะไปดูที่ The Mall บางกะปินะครับ ก็ถ้าใครอยากฟังเรื่องนี้คลิปนี้สั้นๆพี่โอก็จะพูดแค่ว่านี่คือหนังจีนที่ดีที่สุดในรอบปีที่พี่โอได้ดูมาคำพูดนี้พี่โอตั้งใจพูดมาก่อนแล้วแต่บังเอิญไปเห็นโพสต์น้องการรู้สึกว่าพูดซ้ำไม่ได้พูดซ้ำนะครับคิดไว้อยู่แล้ว <laughs> และเป็นหนังหวังอี้ป๋อที่พี่โอชอบที่สุด ตรงกันอีกแล้ว เอาเป็นว่านี่คือหนังถ้าไม่ว่าถึงหนังจีนและหนังอี้ป๋อ นี่คือหนังเต้น ที่ดีที่สุดในชีวิตอันนี้ในชีวิตเลยไม่ใช่ในรอบปี ที่พี่โอได้เคยดูมานะครับหนังเต้นมีด้วยกันหลายเรื่องแล้วพวกส่วนใหญ่จะตั้งชื่อสเต็ปสเต็ปนี่แหละอันนี้ชื่อภาษาไทยสเต็ปสเต็ปกล้าท้าฝันภาษาจีนลีเลยอะไรก็ไม่รู้ครับแล้วก็ภาษาอังกฤษ one and only one and only นี่ก็หมายถึงหนึ่งเดียวเท่านั้นแต่พี่โอให้10เลยนะพี่โอไม่ได้ให้แค่หนึ่ง คำชื่อภาษาไทยสเต็ป มันฟังแล้วคล้ายๆสเต็ปโดนใจหัวใจโดนเธอสเต็ปโดนไฟอะไรเงี้ยมัน เหมือนหนังฝรั่งอะหนังฝรั่งส่วนใหญ่พวก Step Up พวกMagic Mike ก็มักจะตั้งชื่อทำนองนี้แล้วในหนังเต้นแต่ละเรื่องซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นของฝรั่งนะครับมักจะเน้น erotic โรแมนติก การเต้นเป็นเพียงส่วนประกอบของการแสดงกิเลสตัณหาที่มีอยู่ในใจพี่โอรู้สึกอย่างนั้นพี่โอไม่ได้ให้ค่ากับหนังประเภทนั้นมากเท่าไหร่และไม่ได้ตื่นเต้นพี่โอถึงไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นว่าหวังอี้ป๋อเล่นหนังเต้นมันจะไปสู้โค่นคมพยัคฆ์กับBorn to Fly ปฏิบัติการเจ้าเวหาได้ยังไงพี่โอคิดนะครับอันนี้พี่โอยอมรับว่าได้คิดผิดไปแล้ว ใครที่อยากฟังคลิปสั้นพี่โอบอกได้เลยว่า ดูเท่านี้ปิดคลิปได้เลยแล้วก็ไปดูได้เลยพี่ต้องชอบแน่นอนแล้วพี่โอถามความเห็นของคนก่อนหน้าที่พี่โอจะได้ดูเรื่องนี้ไม่ว่าจะเป็นพนักงานโรงหนังหรือผู้ชมเพื่อนเฟซพี่โอก็ต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเรื่องนี้ดีที่สุดอันดับใน Box Office Thailand กับชมรมวิจารณ์บันเทิงเนี่ยสัปดาห์นี้ Meg 2ยังคงเป็นอันดับ1อยู่นะครับแต่ เรื่องนี้เป็นอันดับ2มอนโดอันดับ ล่างๆนิดนึงนะครับแต่ก็ดีนะ แสดงว่าผู้ชมชื่นชอบมากรอบที่โอไปดูก็มีคน อินกับเรื่องมากตัวเรานี่แหละตัวเราด้วยคนอื่นๆด้วยเขาเฮฮาร่าเริงบางฉากชอบใจตบมือบางฉากหัวเราะไม่หยุด พี่โอมีความสุขกับเรื่องนี้มากนะครับหนังอยู่ในหมวด ของตลกและดราม่า comedy ดราม่าแต่พี่โอว่ามันไม่ใช่แค่นั้นมันควรจะจัดอยู่ในหมวด sports ด้วยเพราะว่าหนังเรื่องนี้เนื้อหาเขาก็พูดแล้วว่า กีฬา street dance การเต้นข้างถนนธรรมดาเนี่ยได้ถูกบรรจุเป็นกีฬาไปแล้วแล้วก็กำลังจะเข้าแข่งเอเชียนเกมเหตุเกิดขึ้นในปี 2022 พี่โอไม่รู้หรอกพี่โอก็ไม่ใช่เป็นนักกีฬาไม่ได้ตามกีฬาแต่ว่าก็ดูหนังกีฬาพอสมควรเรื่องนี้ ตัวละคร เขาและทั้งทีมอันนี้โค้ชนะครับโค้ชก็คือหวงป๋อนี่หวังอี้ป๋อป๋อทั้งคู่เลย ต่างก็มุ่งมั่นที่จะ ฝึกซ้อมและแข่งขันเพื่อไปสู่ชัยชนะเพื่อถ้วยเพื่อรางวัลเพื่อเกียรติยศเพื่ออะไรก็แล้วแต่ที่ทุกคนและคนรอบข้างเขาจะภูมิใจได้ พี่โอว่าเรื่องนี้น่าจะจัดอยู่ในหมวดกีฬาแต่เปิดดูข้อมูลแล้วไม่ได้อยู่นะครับก็น่าเสียดายแต่ว่า ถ้าเราจัดกันเองถ้าเราเป็นคนจัดนะพี่โอจัดให้เรื่องนี้เป็นกีฬาไปเลยแต่ว่าไม่ใช่มิวสิคอลเพราะว่าถึงการเต้นจะมีเพลงประกอบมากมายแต่ถึงจะร้องไปเต้นไป <laughs> มีการเต้นเพื่ออธิบายเนื้อเรื่องแต่พี่โอว่ามันก็ไม่น่าจะเป็น musical นะครับ musical ตัวละครมันจะต้องร้องเพลงไปด้วยแบบหนังอินเดียอะไรประมาณนี้ อันนี้เป็นความเข้าใจส่วนตัวนะผิดพลาดใดๆก็ต้องขออภัย ก็เสียดายนะครับโปสเตอร์นี้ไม่มีรูปเพื่อนๆในทีมพี่โอชอบเพื่อนๆในทีมเยอะเลยทั้งที่คนเก่งและไม่เก่งสิ่งดีๆมิตรภาพสวยงามเรื่องนี้มันก็มีอ่ะไม่ว่าคนที่จะเก่งหรือไม่เก่งอยู่ในทีมเดียวกันเป็นเพื่อนรักกันแล้วมันก็ทิ้งกันไม่ลงตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีครอบครัวรักกันสุดๆต่างคนต่างรู้ว่าชีวิตยากลำบากรันทดขนาดไหนแต่ก็ช่วยเหลือกันโลกสวยเรื่องนี้เป็นหนังโลกสวยมากใครโลกสวยต้องดูโลกไม่สวยอย่าดูนะครับนี่คุณแม่ฮะ วันนี้วันแม่แห่งชาติคุณแม่ดีทั้งสองเรื่องเลยนะครับแม่คนนี้อันนี้น้าก็น่ารัก น้าน่ารักน้าเป็นช่างปั้นหุ่นมาดามทุสโซ น่ารักมาก บทน้อยๆแต่บทดีมากนะครับ แบบว่าเขาบอกว่าหวังอี้ป๋อหล่อเหมือนตระกูลนะครับหล่อเหมือนน้าอะไรประมาณนี้ <laughs> เรื่องนี้คุณแม่ก็ดีคุณแม่รักเกล้า คนนี้แฟนเรื่องนี้ไม่ได้หมกมุ่นเป็นเรื่องทางเพศนะครับไม่ได้มีความโรแมนติกกุ๊กกิ๊กพอที่จะน่ารักแต่ไม่ได้อีโรติกหรืออะไรอย่างพวกหนังฝรั่ง ใครที่ประสงค์จะดูแบบนั้นตัดไปได้เลยคนนี้อยู่ในฝ่ายตัวร้ายแต่ก็ดีตัวร้ายไม่ได้อยู่ในนี้ก็จริงๆก็ไม่ได้ร้ายเท่าไหร่หรอกเพราะว่าเรื่องนี้บอกแล้วว่าเป็นหนังโลกสวยก็มันเหมือนกับว่า คนที่ชอบหนังแบบนี้คนที่ชอบหนังแบบทุกๆคนเป็นคนดีทุกๆคนมีเป้าหมายทุกๆคนมีการต่อสู้ฝ่าฟันทุกคนมีความช่วยเหลือเอื้ออาทร เห็นใจกันและกันอันนี้คือหนังดีพี่โอถึงได้ให้10เต็มได้ความยาว2ชั่วโมง4นาทีดูเต็มอิ่มมากครับ นี่สปอนเซอร์ครับสปอนเซอร์ก็น่ารักสปอนเซอร์นะเขาดูเหมือนจะเป็น LGBT มันมีเพื่อนร่วมทีมด้วยนะแต่เรื่องนี้หนังจัดอยู่หนังเป็นของประเทศจีนดังนั้น การแสดงออกของเขาจึงอยู่ในขั้นที่พองามพี่โอก็อยากให้หนังที่เกี่ยวข้องกับตัวละคร LGBT เรื่องอื่นๆอยู่ในขั้นพองามแบบนี้เหมือนกันนะครับหรือว่าเราดูออกคนดูดูออกแต่ว่าหนังไม่ต้องพูดถึง มันรู้สึกได้ว่าอย่างนั้นเขาเป็นสปอนเซอร์แล้วเขาก็เป็นด้อมของทีมนี้ด้วยเป็นผู้สนับสนุนถ้าไม่มีผู้สนับสนุนก็แย่นะครับพี่โอก็มีผู้สนับสนุนก็คือผลิตภัณฑ์ลาวิชนะครับใครสนใจผลิตภัณฑ์ที่พี่โอวางโชว์นี้ก็สามารถติดต่อทางที่อยู่ที่พี่โอให้ไว้ในคำบรรยายได้เลยครับขอบคุณผลิตภัณฑ์ลาวิชด้วย <laughs> พี่โอไปถึงสปอนเซอร์แล้ว คนต่อมา หวงป๋อสุดยอดอ้าวสปอนเซอร์คนนี้สปอนเซอร์พี่โอชี้ผิดเมื่อกี้ไม่ได้ใส่แว่นคนนี้สปอนเซอร์คนนี้เป็น ญาติข้างพ่อนะครับซึ่งก็เป็นผู้สนับสนุน คือแสดงให้เห็นว่าคนที่มีความมุ่งมั่นพยายามขยันขันแข็งจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่คนดีขนาดนี้คนรอบข้างพร้อมที่จะให้การสนับสนุนเป็นความคิดแล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีจริงๆครับตัวอย่างที่ดีกับเยาวชนเยาวชนทุกคนควรดูแต่พี่โอก็เห็นว่าเยาวชนดูเรื่องนี้พี่โอรักหวังอี้ป๋อมากเลยเพราะว่าเขาทำให้เยาวชนเดินตามรอยในทางที่ถูกที่ควรชี้นำเยาวชนในสิ่งที่ดีคนแบบนี้ มีคุณค่าสูงนะครับต่อไปจะต้องเป็นดาวค้างฟ้าแน่นอนนี่ขนาดอายุยังไม่เท่าไหร่ก็ยัง ค้างฟ้ายังเป็นซูเปอร์สตาร์ได้ถึงขนาดนี้พี่โอบรรยายหมดแล้วนะ คนนี้ ครบหมดแล้วทั้งโปสเตอร์เสียดายไม่มีเพื่อนร่วมทีมนะครับแต่ถ้ามีก็แออัดมาก เพราะหนังเรื่องนี้ ตัวละครเยอะแต่ก็แปลกที่เราจำตัวละครต่างๆค่อนข้างได้เกือบหมดไม่ทิ้งตัวละครด้วย มันมีบุคลิกมีอะไรที่แตกต่างกัน จนเราจำอะครับมันไม่เหมือนบางเรื่องอย่างหนังเกาหลีนะตัวละครน้อยกว่านี้พี่โอก็ไม่น่าพูด เหยียดสัญชาติเลยเนาะตัวละครน้อยกว่านี้แต่บางทีเราจำตัวละครไม่ได้หน้าตาสับกันไปสับกันมาหรือไม่ก็บุคลิกซ้ำกันอะไรประมาณนี้พี่โอหมายถึงหนังทั่วๆไปไม่ได้เจาะจงสัญชาติกันละกันนะครับถ้าพี่โอพูดอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่องก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้เชิญไปดูหนัง2เรื่องนี้สัปดาห์นี้นะครับ พบกันใหม่คลิปอื่นๆขอบคุณครับสวัสดีครับ